ล่าสุดธนาธรเข้าสภาอีกแล้ว นั่งกมธ.แปรญัตติร่างพรบงบ 64 เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่สภาผู้แทนราษฎร ผ่านวาระแรกรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2564 และมีการตั้งกรรมาธิการพิจารณาแปรญัตติจำนวน 72 รายนั้นปรากฏว่า พรรคก้าวไกลได้มีการเสนอชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งถูกตัดสินยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการพิจารณาแปรญัตติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 ในสัดส่วนของพรรค ทางด้านนายธนาธรกล่าวยืนยันว่าการเข้าเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี 2564 ในครั้งนี้ตนจะทำงานให้เต็มที่ให้สมกับที่ได้รับการแต่งตั้งจากสภา เพื่อไปตรวจสอบการใช้งบของฝ่ายบริหารและเสนอแนะการใช้งบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ตนจึงขอเป็นตัวแทนประชาชนเพื่อตรวจสอบการทำงานและเสนอแนะให้ใช้งบให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อถามว่ามีกระแสโจมตี เพราะก่อนหน้านี้เคยลาออกจากการเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี 2563 ว่า บริบทปีที่แล้วตนถูกตัดสินยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมือง จึงยอมลาออกจากกรรมาธิการในบริบททางการเมืองตอนนั้น แต่แม้เราถูกตัดสิทธิทางการเมือง แต่ไม่ได้หมายถึงความเป็นพลเมืองถูกตัดสิทธิ์ไปด้วย ดังนั้นการเป็นกรรมาธิการในครั้งนี้ก็เป็นสิทธิ์ไม่มีกฎหมายห้าม เมื่อถามว่าในขณะนี้เห็นถึงปัญหาของร่างพรบงบประมาณปี 2564 อย่างไร นายธนาธรปฏิเสธที่จะตอบคำถามดังกล่าว ส่วนการเคลื่อนไหวของนายธนาธรได้กล่าวเปิดสัมมนาเตรียมนำทัพลุยศึกเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศตอนหนึ่งว่า ความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้คือเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งแรก หลังจากไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นมาแล้วอย่างน้อย 6 ปี นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะเสนอคนใหม่ รูปแบบการทำงานใหม่เข้าสู่การทำงานแบบท้องถิ่น อีกทั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้กับเผด็จการที่ได้มีการยึดอำนาจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและได้ดึงอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นมาอยู่ส่วนกลางจำนวนมาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงถูกลิดรอนบทบาทและอำนาจถ้าไม่มีการลุกขึ้นสู้ก็ไม่มีทางที่จะนำการปกครองส่วนท้องถิ่นกลับคืนสู่ประชาชนได้เลย ทั้งนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้จะเป็นการส่งผู้สมัครองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่ภายใต้ชื่อคณะก้าวหน้า ชื่อเดียว 4,000 กว่าแห่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น สภาเดือดประยุทธ์ก้าวไกลซัดกันนัวบอกให้ระวังตัว ลุกประท้วงประธานวุ่น เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลุกชี้แจงประเด็นต่างๆโดยทิ้งท้ายว่า หลายคนพูดเก่งผมยอมรับ แต่อย่ามากล่าวหาว่าผมใช้กฎหมายกับผู้เห็นต่าง กฎหมายอยู่เฉยๆผมก็นั่งอยู่เฉยๆ ใครทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ ผมสั่งเขาได้หรือถ้าสั่งได้คงไม่เป็นแบบนี้ แต่ผมไม่ได้สั่ง ระวังตัวบ้างก็แล้วกัน กฎหมายมีผลบังคับใช้กับทุกคนแม้กระทั่งผมก็ยอมรับกฎหมาย วันก่อนเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยกลับไปย้อนดู ความต้องการของประชาชนไม่มีวันสิ้นสุดผมเข้าใจ แต่อย่าลืมว่าความต้องการของท่านมีอะไร ได้รับการตอบสนองไปแล้วบ้าง พูดอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องหาวิธีไม่ใช่การท้าทาย ต่อมานางอมรัตน์ โชควินิตกุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจึงลุกขึ้นประท้วงว่าที่นายกบอกว่าให้ระวังตัวนั้นจะต้องระวังตัวเรื่องอะไรบ้าง เพราะดิฉันจะได้เตรียมตัว ทำให้นายกลุกขึ้นตอบโต้ทันควันว่าจะพูดอย่างไม่เข้าใจแบบนี้ไม่ได้ ที่ตนบอกให้ระวังตัวคือระวังตัวในเรื่องของ ข้อกฎหมายที่อาจจะทำผิดได้ตนก็ระวังของตน ท่านก็ต้องระวังของท่าน ความหมายของตนคือแค่นี้ ไม่ได้ไปขู่อะไรท่านเข้าใจไหม ถ้าท่านไม่ได้ทำผิดจะกลัวอะไร เมื่อนายกพูดจบก็เดินออกไปจากที่นั่งทันที ด้านนางอมรัตน์ตอบสวนว่าหากมีคนข้างบ้านมาพูดกับดิฉันว่าให้ระวังตัวเอาไว้ ดิฉันก็ตีความได้ว่าเป็นการข่มขู่ ทำให้นายสุประชัยโพสุ รองประธานสภาคนที่สองทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเบรกว่ามันจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ ทำให้นางอมรัตน์สวนกลับว่า อ๋อดิฉันเข้าใจผิดใช่ไหมคะ งั้นท่านนายกก็ระวังตัวไว้ด้วยก็แล้วกัน นายสุประชัยจึงตอบโต้ว่า อ๋องั้นก็แปลว่าต่างฝ่ายต่างบอกให้ระวังตัวก็ถือว่าจบแล้วนะ ขณะที่นายณัฐวุฒิบัวประทุม สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ลุกขึ้นประท้วงประธานที่ประชุมว่าขอให้ประธานควบคุมการประชุมให้เป็นไปได้ด้วยดี นายกพูดพาดพิงและหันมาทางพวกตนหลายครั้ง พวกผมก็คนธรรมดาโดนขู่มากๆก็อาจจะตกใจ ขอให้ประธานควบคุมการพูดของนายกด้วย ทำให้นายสุประชัยชี้แจงว่าผมฟังอยู่ นายกพูดถึงให้ระมัดระวัง ใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมาย ผมไม่ได้ปกป้องนายก แต่ไม่อยากให้เข้าใจผิดซึ่งกันและกัน จากนั้นนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาล ลุกขึ้นเตือนสมาชิกว่า วันนี้อภิปรายเป็นวันที่ 3 แล้ว อะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่อยากให้ผิดใจกัน ขณะนี้เวลาในส่วนของครม.และพรรคร่วมรัฐบาลเหลืออีก1ชั่วโมง50นาที หักที่นายกได้อภิปรายไปแล้วด้วยขณะที่ฝ่ายค้านเหลือเวลา1ชั่วโมง17นาทียังไม่ได้หักที่มีการประท้วงต่อมานายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงการทำหน้าที่ของประธานที่ประชุมว่าประธานปล่อยให้นายกจิ้มไมค์แล้วพูดเลยเราจะประชุมกันแบบนี้หรือต่อไปนี้ใครก็ตามอยากพูดอะไรก็กดไมค์แล้วพูดเลยแบบนี้โดยที่ประธานไม่ตำหนิกติกาแบบใด พวกเราต้องเคารพแต่อยู่ๆนายกกลับกดจิ้มไมค์และพูดถือว่าไม่เคารพกติกาไม่เคารพข้อบังคับสภาทั้งที่ประธานมีหน้าที่จัดการประชุมให้เกิดความเรียบร้อยควรจะเรียกนายกมาตำหนิว่าทำแบบนั้นไม่ได้นี่คือหน้าที่ของประธานนายศุภชัยจึงชี้แจงว่าความจริงตนติงนายกไปแล้วถ้าตั้งใจฟังตอนที่นายกพูดสวนขึ้นมาตนก็ติงไปแล้วแต่ตอนนั้นนางอมรัตน์ยังอภิปรายต่อตนจึงปล่อยให้เขาอภิปรายซึ่งความเป็นจริงตนพยายามยืดหยุ่นกับทุกฝ่ายขอบคุณนายรังสิมันต์และตนจะทำหน้าที่ให้เข้มแข็งกว่านี้และถ้าตนเข้มแข็งก็อย่าโวยวายจากนั้นก็เข้าสู่การอภิปรายต่อไป ปิยบุตรชำแหละ3ปัญหารัฐธรรมนูญ 60 ปลุกสังคมร่วมหาฉันทามติ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า และอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ บรรยายพิเศษออนไลน์ในหัวข้อ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 กับการเมืองไทย จัดโดยสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยอดีตเลขาพรรคอนาคตใหม่อธิบายว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาทั้ง 3 มิติ ทั้งที่มา กระบวนการจัดทำ และเนื้อหา ที่ทำให้เกิดปัญหาความชอบธรรมในทางประชาธิปไตย ในด้านที่มารัฐธรรมนูญ 60 เกิดขึ้นมาอย่างสืบเนื่อง ไร้รอยต่อ จากการรัฐประหาร พ.ศ. 2557 แม้ว่าการยึดอำนาจจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญและมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 113 แต่สาเหตุที่ผู้ก่อรัฐประหารกล้าทำคือ เมื่อยึดอำนาจเสร็จแล้ว คณะรัฐประหารจะตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ หรือผู้มีอำนาจสูงสุดแล้วก็นิรโทษกรรมตัวเอง การรัฐประหารจึงกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีความผิด เพราะพวกเขายกโทษให้กับตัวเองเป็นที่เรียบร้อย รัฐธรรมนูญ 60 เกิดมาจากตรงนี้ ที่มาจึงไม่ชอบธรรม ในขณะเดียวกัน เขาอาจจะบอกว่า อย่าไปสนใจมากเลย ถึงเขามาโดยไม่ชอบ แต่เขากำลังมาทำสิ่งดีๆให้ประเทศ แม้เขาจะเริ่มต้นด้วยการทำผิดกฎหมาย แต่ขอเวลาอีกหน่อย ดังนั้นจึงต้องมาดูข้อต่อไปนั่นคือ กระบวนการจัดทำ กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญ 60 เกิดจากการที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 ซึ่งเป็นฉบับหลังการรัฐประหารได้ออกแบบกระบวนการเอาไว้ ถือเป็นครั้งแรกที่สามารถแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้ได้ตลอดเวลา ในช่วงตอนเริ่มต้น นักกฎหมายของคณะเผด็จการอ้างถึงแม่น้ำห้าสาย เพื่อมาออกแบบรัฐธรรมนูญใหม่ ผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช. โดยมีนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณ ยกร่าง แต่พอนำเข้าสู่สนช.ท้ายที่สุดก็ไม่เอา จึงตกไปทั้งฉบับ คสช.ก็เลยได้อยู่ต่อ แล้วก็ตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่อีก คือชุดของนายมีชัยฤชุพันธุ์ โดยที่กระบวนการร่างแทบไม่มีประชาชนอยู่ในนั้น เพราะทิศทางถูกบังคับไปตามรัฐธรรมนูญ 57 วางเอาไว้ แล้วค่อยไปแต่งหน้าทาปากให้ชอบธรรมมากขึ้น ผ่านการลงประชามติ หากไปดูกระบวนการก็จะพบว่าไม่ใช่การประชามติที่ได้มาตรฐานตามแบบประชาธิปไตย เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นภายใต้การควบคุมของคสช.เห็นชัดเจนว่าฝ่ายไม่รับร่างรัฐธรรมนูญไม่มีเสรีภาพ ในการรณรงค์ หลายคนโดนคดี หลายคนยังต้องขึ้นโรงขึ้นศาล จนถึงตอนนี้ เป็นการชงกันเอง กินกันเอง ว่ายเวียนกันอยู่ในคสช.กับพวก จนออกมาเป็นรัฐธรรมนูญ 60 ส่วนในด้านเนื้อหากระบวนการที่ทำให้คสช.สืบทอดอำนาจทำได้สำเร็จ คือลดทอนอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง ลดทอนอำนาจประชาชน แล้วเพิ่มอำนาจองค์กรอื่นที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนเข้าไป สุดท้ายก็ไม่สามารถสร้างความสมานฉันท์ แก้ไขวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ ลักษณะของรัฐธรรมนูญ 60 เป็นอัปปลักษณะใหญ่ๆ 3 เรื่องคือ 1. เป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจ คสช. 2. เป็นเครื่องมือทำให้การรัฐประหารถูกต้องตามรัฐธรรมนูญตลอดกาล และ 3 คือการพาสังคมการเมืองไทยให้ย้อนกลับไปเป็นแบบสมัย พ.ศ. 2521 โดยตลอด 6 ปีของคสช.พวกเขามองรัฐธรรมนูญในฐานะเป็นเครื่องมือหรืออาวุธในการใช้อำนาจเท่านั้น ไม่เคยมองในแง่ความคิดหรือเป็นคุณค่าที่ต้องยึดถือร่วมกัน ถ้าเป็นประโยชน์ก็หยิบมาอ้าง ถ้าต้องการทำให้อะไรถูก ก็บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญเช่น ประกาศคำสั่งต่างๆ แต่เมื่อประชาชนบอกว่าคสช.ทำผิดรัฐธรรมนูญละเมิดสิทธิเสรีภาพ ไม่เคารพประชาชน ก็จะอ้างเรื่องอื่นๆ เช่น เรื่องการห้ามชุมนุมจะบอกว่ารัฐธรรมนูญให้สิทธิไว้ก็จริงแต่ต้องไปดูกฎหมายอื่นด้วย ดังนั้นจึงมีความหยอกย้อนกันเลขาธิการคณะก้าวหน้าระบุเพิ่มเติมว่าเรื่องสำคัญที่สุดในบริบทปัจจุบันคือต้องหาฉันทามติร่วมกันของสังคมไทยให้ได้ ที่ผ่านมาเราใช้เวลามามากกว่า วรรษแล้ว แต่ยังหาฉันทามติไม่เจอ ครั้งสุดท้าย คือรัฐธรรมนูญ 40 สังคมไทยบอกว่า ไม่เอาแล้วกับรัฐบาลทหาร มีทหารเป็นนายก ไม่เอาแล้วรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ ตั้งๆยุบๆ แต่ส่งต่อนโยบายไม่ได้ ไม่เอาแล้วกับการที่ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นประชาชนได้เสียความเชื่อมั่นไป จนบางพวกจึงไปเรียกร้องให้มีการยึดอำนาจ ซึ่งวันนี้ก็ยังทำผิดกันอยู่แบบนี้ อยู่แทนที่จะไปนั่งคุยกันใหม่ว่าฉันทามติร่วมกันคืออะไร อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญ 40 เมื่อใช้ไปสักพักแล้ว มีปัญหาจริง มีการครอบงำสวและองค์กรอิสระจริง แต่หลังการยึดอำนาจกลับกลายเป็นการยิ่งกว่าครอบงำเสียอีก ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร ทางออกเดียวคือ ต้องหาฉันทามติเพื่อเป็นทางออกร่วมกันให้ได้ ถ้าคนรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญเป็นของฉัน ฉันมีส่วนร่วมปกป้อง เขาก็จะหวงแหนรัฐธรรมนูญขึ้น